สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ภัทรพรสาวอีสานใต้ก็มาอีกแล้วจ้าสาวอีสานใต้ทำกินง่ายๆเนาะจ้ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะคะ มาเฮ็ดกับข้าวมาลงครัวนะจ้าตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะคะ เป็นภัทรพรสาวอีสานใต้ทำกินง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ลงสวนบ่ได้ลงหยังแล้วจ้าเพราะว่าสวนก็บ่ไหวแล้วจ้าเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะอากาศมันร้อนแล้วก็ดูแล พืชผักสวนครัวมันยากมากเพราะว่าเราไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยมีเวลากับ พืชผักสวนครัวมันหลายโพดปลูกหลายอย่างมันก็ดูแล ลำบากนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็เลยสิพาเพื่อนๆเป็นการลงครัวนะคะ จะทำอะไรก็ทำทำกับข้าวแบบไหนก็ทำไปเนาะจ้ะ บางวันเราก็สิเฮ็ดขนมบ้าง บางวันเราก็จะทำกับข้าวบ้างนะอาหารไทยลาวฝรั่งก็ทำไปหมดนะจ๊ะ วันนี้นะคะก็จะมาอ่อมหมูนะคะอ่อมหมูก็มีมะเขือนะคะเนาะมีมะเขือ แล้วก็มีผักอีตูผักชีลาวหั่นซอยแล้วก็พริกกระเทียมตะไคร้ แล้วก็มีเนื้อหมูนะคะเนาะโอเคจ้ะเดี๋ยวเราก็ไปทำกันเลยนะคะเพื่อนครัวก็จะรกหน่อยนะคะ ก็สำหรับคนเฮ็ดกับข้าวอีหลีนะจ๊ะครัวถึงหกแบบนี้นะจ๊ะเนาะก็จังใดก็บ่ต้องไปสังเกตเบื้องข้างหลังนะจ๊ะเพราะว่ามันรกมากจริงๆโอเคจ้ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะจ๊ะตอนนี้ก็หม้อก็เริ่มที่จะแห้งแล้วเดี๋ยวเราไป ผัดไปคั่วเนื้อหมูใส่กระทะก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้าตอนนี้ก็กระทะเริ่มเดือดแล้วเนาะ ก็ต้องไปสนใจอยู่ข้างหน้านะคะเพราะว่ารกมากจริง เราก็จะมาสนใจการทำข้าวดีกว่า นี่ เราก็จะ ขออนุญาต ใช้ไม้ดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวกระทะห้ามเสีย ก็ เราก็จะใส่หมู เราก็จะใช้มือนะคะ เพราะว่ามือเราก็ล้างมาเรียบร้อยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะมือใครมือมันเนาะ เราผัดไปเลย นี่ก็มาเฮ็ดแบบง่ายๆนะคะอาหารง่ายๆสไตล์เราเอง กินง่ายๆกินคนเดียวจ้ะ ก็ทำไฟแรงนิดนึง เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่มะเขือไปเลย ใส่มะเขือพัดลงไปพร้อมเลยจ้ะเพราะว่ามะเขือกว่าจะสุกเนาะ ก็ใช้เวลานิดนึงอยู่ เนื้อหมูสุกหลายมันก็บ่แซ่บนะจ๊ะมันจะทำให้หมูเหนียวเกิน อันนี้ก็เป็นไอเดียของเราเองนะคะ เพราะว่ามีผักอะไรที่บ้านก็ใส่ไปเลย แล้วก็ผักอีตูก็ใส่ไปหลายๆผักชีลาวก็ใส่ไปหลายๆจ้ะเพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆจะมักด้วยจ้ะ แล้วเราก็ใส่น้ำร้อนเลยเนาะ นี่จ้า ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะมาใส่เครื่องปรุง มีน้ำปลา มีน้ำปลาร้า มีผงชูรสด้วยจ้า โอเคจ้า เดี๋ยวจุ๊บกับสิพาพี่น้องปรุงก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ย ขากล้องก็บ่ค่อยดีนะพี่น้อง ก็สิใส่น้ำปลาก่อนนะจ้า ใส่น้ำปลานิดนึงก่อนนะ เพราะว่าเราใส่เกลือไปก่อนล่วงหน้าแล้ว เราก็ต้องใส่น้ำปลาร้าอีก น้ำปลาร้าก็จะเค็มไปนิดนึงเนาะ กะเอาจ้ะ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย ผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ปลาร้าปลาแดกนัวๆ แล้วก็เป็นผงชูรสนะจ้า ผงชูรสนี่จุ๊บก็สิกะเอาเด้อจ้า ก็สิเยอะๆนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา ประมาณนั้น ก็มือเบาๆนะคะ มือหนักบ่ได้ เดี๋ยวลงไปเคิ่งเนื้อตายเลย บ่ตายหรอกจ้ะ มันสิ <laughs> นัวโพดนะคะเนาะ แล้วเราก็จะมาใส่ผักชีลงไป นี่ไง ใส่ผักชี ผักชีลงไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจั่งค่อยใส่ผักอีตู่ หรือผักนางตู่ หรือผักนางรัก โอ้ย หอมจ้ะ หอมน้ำลายแตกเลยพี่น้อง หอมน้ำลายแตก หิวหิวเลยจ้ะ ผักชีเฮาก็สดสดเลยจ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ย โอ้ย หิวข้าวแล้วพี่น้อง หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว อ่ะ ใส่ผักอีตู่ลงไปทั้งหมดเลยจ้ะพี่น้อง นี่ผักอีตู่มีเท่าไหร่ก็ใส่ไป ช่วงนี้ผักอีตู่ถูก ผักถูก ใส่ผักไปหลายๆโลด สุดยอดเลย ความหอม หอมทั้งผักอีตู่ หอมทั้งผักชีลาวบัดนี้ หอมทั้งน้ำปลาแดกบัดนี้พี่น้อง อดใจบ่ได้ หิวข้าวแฮง ดีนะที่หุงข้าวไว้แล้ว ไม่งั้นต้องตายแน่เลยหิวข้าว นี่ ใส่อันนี้มัน อ่ะ มา เดี๋ยวรอจักพักนะคะพี่น้อง เป็นไง เป็นไง พี่น้องเป็นไง หิวกันยัง หิวกันยัง มาเด้อจ้า กินข้าวกับภัทรพรนะคะ กินข้าวกับจุ๊บเด้อจ้า จุ๊บสิพากินข้าว อาหารอีสาน อีสานบ้านเฮา นี่จ้ะ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ จั่งใดก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้จุ๊บ ภัทรพร สาวอีสานใต้นั่นนะจ้าเพราะว่า มื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องลงผักเลยจ้าสงสัย สิบ่ได้ลงผักโดนนั่นล่ะจ้ะเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ก็จังไรก็ขอโทษเพื่อนๆหลายๆนะจ๊ะแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็มาทำคลิปทำกับข้าวกันดีกว่า นี่เดือดแล้วเดี๋ยวชิมนะคะ พี่น้องเดี๋ยวก็จะมาชิมให้เพื่อนๆดูว่ามันแซ่บบ่แซ่บนะจ๊ะเนาะ ชิมดีกว่าค่ะเพื่อนๆหิวแล้วหิวข้าวแล้ว ชิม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  มา ชิมพี่น้อง เหี้ยกระแตกได้จ้ะฮ้อนๆ แซ่บสุดยอด ไม่ต้องปรุงหยังอีกเลยจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องจังได้ก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อีกเทื่อนะจ๊ะให้จุบภัทรพรสาวอีสานใต้ผู้นี้นะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณที่ว่าเขามาติดตามให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะขอบคุณหลายๆเนาะยังไงเดี๋ยวก็พาไปกินข้าวเลยนะจ๊ะเนาะ